สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ทุกท่านเลยนะคะ ชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้ พลังงานชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างคะ ใบแรกเลยนี่คือคุณนะคะ ราชินีไม้เท้าไฟ คุณอาจจะมีความ ร้อนรุ่มนะ คุณอาจจะมีแรงผลักดันกับตัวเองอะไรอยู่ในตอนนี้ หรือว่าคุณกำลังลุยงานทำงานอย่างหนักมาก หรือคุณกำลังแบบ เรียกได้ว่า energy พลังงานความกระตือรือร้นดีในช่วงนี้ แต่ก็ระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ ความใจร้อนความอีโก้บางสิ่งบางอย่างเนาะ ค่อยๆใจเย็นค่อยๆตัดสินใจ หรือว่ามีบางสิ่ง ที่เข้ามาท้าทายความสามารถคุณ คุณอาจ จะต้อง จริงๆชาวราศีมีนธาตุน้ำ แต่พลังงานของคุณขึ้นธาตุไฟ นั่นคือความสำเร็จของคุณมาเต็มละ นะ พลังใจ พลังกายของคุณ ความมุ่งมั่น ความจริงจัง ถึงเวลาคุณเอาจริงกับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เอาจริงกับงานนี้ เอาจริงกับสิ่งที่จะต้องทำ มีความมุ่งหวัง มีกำลังใจ แล้วก็มีความรู้ความสามารถ นี่คือสัญญาณของความรู้ความสามารถ ความเป็นผู้นำทั้งไอเดีย ทั้งทัศนคติ วิสัยทัศน์ การมองการไกล การคาดการณ์ การตัดสินใจ การแบบ เรียกได้ว่าเป๊ะๆไปอย่างที่คุณคาดการณ์นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะมาถึง หรือว่าคุณกำลังที่จะได้พัฒนาตัวเองนะคะ ไปสู่ระดับความสำเร็จในการงานจากความสามารถของคุณเองจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจงมั่นใจในตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วยิ่งมีพลังทำแล้วมีความสุข เหมือนกับว่า energy ของคุณมีการเปลี่ยน มีการขับเคลื่อนเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ส่งผลมีแรงขับเคลื่อน มีแรงพลังแรงผลักดันที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและทำให้คุณได้สำเร็จเร็วขึ้นนะคะ ดีมากๆเลยใบแรกนะคะ ไฟแห่งความสำเร็จแหมมีเสน่ห์มีเสน่ห์มากๆ 8ไม้เท้าเกิดขึ้นคุณกำลังได้รับข่าวดี เพราะว่า ความทุ่มเทของคุณกำลังทำให้คุณประสบความสำเร็จ 8ไม้เท้า คุณกำลังได้รับข่าวเซอร์ไพรส์ข่าวดีมากๆไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเรียกได้ว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณทำธุรกิจทำหน้าที่การงานและเป็นช่วงขาขึ้นนะคะมีเกณฑ์ได้รับคำตอบมีเกณฑ์ได้ ขยับขยายหน้าที่การงานหรือสาขาธุรกิจอะไรบางอย่างหรือว่ามีไอเดียใหม่ๆที่คุณอยากที่จะทำที่คุณอยากที่จะสร้างพลังใจมันมาเกินร้อยจริงๆนะชาวราศีมีนต้องบอกว่าสิ่งที่รับรู้ได้ตอนนี้มันคือแบบ ความเชื่อมั่นและมั่นใจของคุณมันสูงมากอะมันสูงมากจนทำให้คุณรู้สึกว่าการที่คุณได้รับเซอร์ไพรส์ข่าวดีนั้นมันแบบพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณแบบหลายทิศหลายทางอาจจะเป็นโอกาสอาจจะเป็นงานอาจจะเป็นเงินเข้ามาอาจจะเป็นแบบเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณคือมันเซอร์ไพรส์แบบไม่น่าเชื่อ ไม่ทันได้ตั้งตัว มันทำแล้วมันหายเหนื่อย มันทำแล้วมันภาคภูมิใจอ่ะมันเป็นพลังมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แล้วเหมือนกับว่าคุณกำลังเข้าสู่แสงสว่าง ช่วงชีวิตที่ เหมือนกับว่ารุ่งโรจน์หรือว่าช่วงชีวิตที่จับอะไรก็แหมประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน สิ่งนั้นมันกำลังเหมือนกับ ได้เกิดผลกำไรเกิดขึ้นกับคุณ ได้ลงทุนแล้วได้ทำแล้วได้ลุยแล้วมันเกิด ผลกำไรผลผลิตเกิดขึ้นกับคุณให้คุณได้เก็บเกี่ยวให้คุณได้ไขว่คว้าโอกาสนั้น อาจจะเป็นโอกาส อะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องดีมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะอะไรที่แบบ มันเป็นช่วงจังหวะของความสว่างวาบของเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวโอกาสดีการติดต่อทุกอย่างมันแบบเป็น step เลยนะคะมันคลี่คลายมันรู้สึกว่าโล่งมันรู้สึกว่าว้าวเซอร์ไพรส์นะคะอย่างที่คุณไม่คาดคิดมันเกินที่จะคาดคิด เกินที่จะคาดฝันเลย ชาวราศีมีน 6 ดาบ แต่ก็ต้องชะลอด้วยนะคะ ต้องมีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอถ้าคุณกำลังรู้สึกว่ากำลังตัดสินใจอะไรอย่างเร่งด่วนหรือว่าคุณกำลังคิด คุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ก็ตามแต่ คุณใกล้ละ ใกล้ถึงจุดหมายคุณแล้ว คุณอยู่ในระหว่างหนทางของการแบบจะตรงไปหรือจะซ้ายขวาหรือว่าจะไปยังไงดี เชื่อมั่นในความเป็นตัวตนของคุณ มีอุปสรรคเข้ามาท้าทายคุณ มีอุปสรรคที่ทำให้คุณต้องเผชิญอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้ เด็กถือเหรียญ โอกาสจะเข้ามาหาคุณ คือคุณกำลังได้รับเงิน คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่ง เด็กถือเหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเองมากๆว่าคุณทำได้ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีแบบสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณให้คุณได้ตัดสินใจและโอกาส แต่คุณแบบ เอ๊ะ จะทำดีไหม จะเริ่มต้นดีไหม แล้วฉันจะไปต่อยังไงดี ค่อยๆไปนะ ค่อยๆวางแผน ค่อยๆคิด อะไรคิดมากเกินไป อะไรขัดแย้งกับตัวเองมากเกินไป หรืออารมณ์ร้อนใจร้อนมากเกินไป ใจเย็นก่อนนะคะ นี่คือการชะลอความใจเย็น ชะลอในการตัดสินใจ ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าคุณจะได้หยิบจับความมั่งคั่ง หยิบจับเรื่องของการเงิน เงินก้อนคุณต้องทำ มันต้องทำ มันต้องใส่ใจ มันต้องใจเย็นๆนะ ที่คุณจะได้ผลลัพธ์นั้น เพราะมันคุ้มค่ากับการรอคอย มันหายเหนื่อย นี่คือสัญญาณของ ความฝันและก็ความจริงที่คุณจะจับต้องได้ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำสิ่งนั้น คุณจะไขว่คว้าโอกาสนั้นหรือเปล่า ก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตแบบช้าๆ แต่ว่ายั่งยืนและมั่นคงมากๆ มั่งคั่งด้วย 1ถ้วย สิ่งใหม่ๆ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ ว้าว นี่คือคุณ กว่าจะมั่งคั่งร่ำรวยไม่ใช่ธรรมดา และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่ที่เข้ามา offer support surprise คุณด้วย คุณมีเกณฑ์ที่ได้มีคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย คือ เป็นนักธุรกิจเป็นคนที่แหมหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองพร้อม หน้าที่การงานการเงิน ดูแล offer support คุณได้ เนื้อคู่คุณน่ารัก มีเสน่ห์ มาดูอีกค่ะ ชาวราศีมีนอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว ราชาถ้วยราชาไม้เท้า คู่กับราชินีไม้เท้า เนื้อคู่คุณจะได้เจอใครที่แมทช์กับคุณ เป็นคนที่ทัดเทียม นะฝีไม้ลายมือเหมือนกันนะคะมีความมีเสน่ห์เหมือนกัน มีอะไรที่ละไม้คล้ายกันแต่มีความต่างกัน เขาอาจจะเป็นต่างชาติ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายเขาอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือเขาอาจจะแบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบสูงนั่นเอง ทีนี้สัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงนะคะ จงใช้ความมั่นใจในตัวตนของคุณดื่มด่ำด้วยการ ทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นไอเดีย หรือว่าการออกไปหาตามหาความฝันแล้วก็ความสุขแบบ ปล่อยอารมณ์ให้ตัวคุณรู้สึกว่า ยิ้มรับกับวันใหม่ในทุกๆวัน เพราะว่ามันสื่อเรื่องของน้ำและไฟนะคะอะไรบางอย่างที่ต้องแบบหยินหยางในตัวตนของคุณต้องปรับแล้วก็ balance มีคุณอาจจะ ฝันถึงใครบางคนนะหรือว่าตรงข้าม ใครบางคนฝันถึงคุณ The Lovers ความรักกำลังมาหาคุณ ความรักของใครบางคนอยู่ไกลกำลัง จะมาหาคุณกำลังจะติดต่อมาหาคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่คุณรอ สี่เหรียญเกิดขึ้นใจเย็นๆกับสิ่งที่คุณกำลังไขว่คว้านะคะ จงหวงแหน ความเป็นตัวของตัวเองหวงแหนความเป็นส่วนตัวของคุณ ทรัพย์สินเงินทอง อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร วางแผนให้ดี วางแผนเรื่องของการเงิน วางแผนเรื่องของวิถีชีวิตสุขภาพนะคะ หน้าที่การงานทำงานหนักก็ต้องดูแลสุขภาพนะ แล้วเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ ก็แบบเหมือนจะต้องมีการปรับเปลี่ยน มีอะไรใหม่ๆเข้ามา มีทั้งแบบการลองการทำ เอ๊ะ ดีไหมไม่ดีกับ การแก้ไขปรับเปลี่ยนอะไรอยู่ตลอดเวลา เชื่อว่าคุณเอาอยู่อยู่แล้วนะคะ ใครบางคนอาจจะเข้ามาเป็นบางสิ่งที่ล่อใจเราทำให้เราตัดสินใจหรือว่ารู้สึกไปในทางที่แย่นั่นก็คืออาจจะเป็นคนที่เราไม่ควรที่จะเชื่อใจหรือไม่ควรที่จะไว้ใจนะคะ มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอนะ ชาวราศีมีน ต้องกล้าปฏิเสธนะคะ กล้าที่จะไม่กล้าที่จะ ท้าทายใหม่ๆอะไรให้กับตัวคุณเอง Temperance ชาวราศีมีน คุณกำลังโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในชีวิต The Lovers เกิดขึ้นอีกแล้ว แล้วก็8เหรียญ คุณจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จสู่ในทิศทางที่ดีกว่าของชีวิต อยู่ที่คุณตัดสินใจ สิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวัง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกล้าที่จะมั่นใจด้วยความเฉลียวฉลาดชาญฉลาดคุณ smart คุณเก่งมาก ตั้งแต่ใบแรกละ คุณเก่งคุณฉลาดมากๆ คุณมีความสามารถ และความสามารถนั้นน่ะ ถ้าคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็โอ้โห ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ เหมือนกับว่า มันประเมินค่าไม่ได้กับสิ่งที่คุณจะได้รับเลยนะคะ performance ในการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน performance ในการที่คุณจะได้โยกย้ายสิ่งใหม่ๆการเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศการลงทุนหรือว่าความ อะไรที่คุณมีข้างในใจสิ่งที่คุณวางแผนไว้แล้วว่ามันคือสิ่งนั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจคุณต่อยอดไปในสิ่งนั้นเลยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จจะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลง และสัญชาตญาณในตัวตนของคุณบางอย่างในเรื่องราวของความรักกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น8เหรียญ เรียนรู้กับใครคนใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณนะสามไม้เท้ามีความหวังในความรักไม่คาดหวังในความรักและให้ทุกอย่างออกมาแบบ ที่เรารู้สึกว่าสบายๆชิลๆไม่พยายามไม่ฝืนในความรักความสัมพันธ์นั่นคือสัญญาณที่ดีคือการเรียนรู้และ8เหรียญคือ2ไม้เท้า สวยงามมาก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายเติบโตในอนาคตที่ดีกว่าสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การศึกษาการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะตอนนี้คุณตั้งใจคุณโฟกัส The Moon เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขสิ่งที่คุณอยากที่จะเปลี่ยน ชีวิตของคุณ นี่แหละค่ะความเชื่อมั่นมั่นใจความเด็ดเดี่ยวของคุณทำให้คุณเปลี่ยนไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ผลลัพธ์เซอร์ไพรส์จะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมีน No need to worry ใจเย็นค่ะไม่ต้องกังวล สบายสบาย yes คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้รับคำตอบคุณจะได้รับข่าวดีอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เป็นอุปสรรควางทิ้งไว้ปล่อย โฟกัส สิ่งที่ดีและสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเพราะคุณกำลังทำอยู่นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ